นี่กระบะ
ป๊าด
นี่
เอาถ่ายรูปรถ นึกว่ามีแต่เรา คนเยอะมาก เดินเข้าไปประมาณ
ต้องซื้อใจก่อนนี่ว่าว่ามาบ่เนาะ ผมต้องซื้อใจก่อนนี่ มาหันว่ามีแดดไม่ผมไปไหนว่าฮือไปจังนะเนาะ
หมวกขึ้นหารถบ่เอามา
คือว่าใส่คือว่าถือเอาผม ซื้อตั้งกลางงานขางกันเลยตัว
เอาไปทางทางกันหันละ
การเราก็มีความประสงค์ที่จะอยากให้ช่วยให้เสร็จต้อนรับปีใหม่ ก็บางท่านก็คงจะมีหลายจริงๆนะครับได้มีเวลาพักผ่อน
ใส่อันนั้น
แต่ก็มาให้กับทุกคนพี่น้องได้มีการไหว้ขอ ก็เรียกว่าปีใหม่จะได้รับของดีๆกันทุกคน เขาบอกมาว่าใครอยากจะให้กำไรก็จะไปเสริมทางเราไปไปทักไปที่ปี
โอ้นี่รถอันนี้มันไปหับคน คนอย่างมาหลาย คนเยอะมาก
ทางนู้นเหรอ
เขาเจอสั่งท่านแล้วที่จริงมันจะเป็นน้ำดิ
ถ้ามีมีคนถ่ายรูป
คนเยอะมากเลยนะคะ
เห็นในเห็นในข่าวเขาบอกอ่ะ แต่นี่คนเยอะมันจะถ่ายไง เดี๋ยวแต่รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอพี่เขาก่อน
เอ๊ะ
นี่ก็เขาพูดเพิ่ม
น้องพ่อเขาปุ๊บเลยเตะ
รู้หรือว่าวัดเขาเขาวัด เอ๊ะ เอ๊ะอะไรเนี่ย
พูดเดี๋ยวเร็วไปแล้วเขาท่าสีให้เล่าก้อนโมเลยดิ
ไหว้ขอพรพระปางเปิดโลกให้เก็บผ้าหนุนดวงก่อนนะคะสิ่งที่ขอจะได้สำเร็จสมหวังค่ะ
ได้ละได้ละ เรามาแล้วเราต้องมาให้มันถึง
ผ้าหนุนดวงต้องใช้สีตามวันเกิดนะคะ ต้องใช้สีตามวันเกิดเราค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องใช้สีอะไรบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหยิบให้ค่ะ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะคะปัจจัยหยอดตู้ได้เลยค่ะ วันศุกร์สีฟ้า น้องวันอะไรคะ อ่านี่นี่วางที่สีขาว นะคะ อันที่สีแดงค่ะโอเคค่ะ เขียนชื่อนามสกุลนะ